ราฮีมสเตอร์ลิงแนวรุกมากประสบการณ์แห่งค่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้นับว่าเป็นนักเตะที่อยู่ในสปอตไลท์มาตั้งแต่นัดแรกที่ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบ เนื่องด้วยจากเขานะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างขัดใจแน่นอนว่าส่วนใหญ่มักจะเป็นคำติฉินนินทาแต่พี่แกก็ยังอุตส่าห์ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมออย่างไรก็ตามนะครับในทางตรงกันข้ามสเตอร์ลิงกำลังเป็นนักเตะคนสำคัญที่ทำให้ทัพอังกฤษกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จโดยเฉพาะความหวังลุ้นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ที่เพลง It's Coming Home กำลังแพร่กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ดังนั้นจะพาไปดูกันนะครับว่าสาเหตุใดทำไมสเตอร์ลิงถึงมีปัจจัยสำคัญพาสิงโตคำรามลุ้นคว้า trophy ยูโรทั้งที่ผลงานนะครับไม่ได้ถูกใจแฟนบอลมากเท่าไหร่นักเริ่มจากทำประตูต่อเนื่องมีลุ้นดาวซันโวแม้ว่าอังกฤษจะมีแฮร์รี่เคนเป็นดาวยิงตัวความหวังของทีมชุดนี้แต่ดังนั้นนะครับคนที่พาให้สิงโตคำรามเก็บเจ็ดแต้มจากสามนัดในศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มแล้วก็กระหน่ำประตูใส่เยอรมันจนผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายก็ต้องยกให้กับราฮีมสเตอร์ลิงแล้วครับเพราะว่าสี่ลูกที่ทำได้ในทัวร์นาเมนต์นี้มาจากฟรีตีนของเขาสามประตูแน่นอนว่าคนที่ทำประตูได้นะครับจนติดโผดาวซันโวจะได้รับการจับตามองเป็นพิเศษดังนั้นนะครับคุณไม่สามารถมองข้ามสเตอร์ลิงไปได้เพราะว่ามีโอกาสที่เจ้าตัวจะคว้าตำแหน่งดาวซันโวของทัวร์นาเมนต์นี้เนื่องด้วยไล่ตามหลัง Ronaldo อยู่แค่สองประตูแต่ทว่า Ronaldo กลับบ้านไปดูบอลอยู่ที่บ้านกับลูกแล้วเรียบร้อยดังนั้นหากพิจารณาจากสายของทรีไลออนก็มีลุ้นอย่างมากนะครับที่ราฮีมสเตอร์ลิงจะขึ้นไปทาบสถิติดาวซันโวได้นั่นหมายความว่าถ้าหากสเตอร์ลิงสามารถพาทีมชาติอังกฤษผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศหรือยิงประตูขึ้นไปทาบสถิติของ Ronaldo มันก็เหมือนกับเขาพาตัวเองไปลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ซึ่งต่อให้สเตอร์ลิงนะครับจะโดนด่ามากเพียงใดแต่หากสามารถพาสิงโตคำรามไปถึงเป้าหมายได้ทุกอย่างจะเงียบสงบทันทีเรื่องนี้ต้องให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์แล้วเรื่องที่สองประสบการณ์สั่งสมเห็นแบบนี้นะครับราฮีมสเตอร์ลิงเพิ่งอายุ ยี่สิบหก เองครับว่ากันตามตรงในชีวิตนักฟุตบอลของเขาสามารถ peak กว่านี้ได้อีกเยอะแม้ว่าช่วงหลังฟอร์มจะดู drop ๆไปอยู่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามด้วยอายุดังกล่าวนับว่านักเตะรายนี้มีประสบการณ์สูงมากหากเทียบกับจำนวนได้ลงสนามเพราะจากฉายาไอ้เจ้าหนูราฮีมมาวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปเพราะว่าสเตอร์ลิงนะครับนับว่าเป็นแข้งรุ่นพี่ทั้งในนามสโมสรและทีมชาติไปแล้วสเตอร์ลิงเคยออกสตาร์ทบนเวทีลูกหนังอาชีพตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด กับลิเวอร์พูลปีต่อมาก็ช่วยหงแดงนะครับเฉียดไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครอบครองได้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาก็ประมาณสิบซีซั่นนะครับมันเป็นเวลาเพียงพอที่ทำให้สเตอร์ลิงกลายเป็นพี่ใหญ่ของทีมประสบการณ์สั่งสมมาเต็ม steam แล้วและสิ่งเหล่านั้นแหละครับผมทำให้สเตอร์ลิงมีความเก๋าเกมมากขึ้นเรื่องฟอร์มการเล่นอาจจะเป็นฟอร์มส่วนตัวแต่ดังนั้นนะครับการมีประสบการณ์แบบนี้ทำให้แกเรตเซาเกตเลือกใช้งานแกทุกนัดและมันก็ไปขัดใจกับแฟนบอลที่อยากให้ drop สเตอร์ลิงเป็นแค่สำรองแต่ถ้าคนไม่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาขนาดนี้คงไม่มีทางผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ซึ่งสเตอร์ลิงนะครับกำลังทำให้เห็นว่าเขาเองกำลังใช้ประสบการณ์ที่ฟันฝ่ามากจะพาสิงโตคำรามไปถึงฝั่งฝันให้ได้และเกมที่ต้องใช้ความเก๋ามาบดบี้ซึ่งยูโร ส องพันยี่สิบ ณ เวลานี้ทุกนัดถือว่าสำคัญหมดอย่างกับนัดชิงชนะเลิศการมีนักเตะอย่างสเตอร์ลิงคอยประคองมันสำคัญอย่างมากเลยแหละครับซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ราฮีมสเตอร์ลิงโดนด่าแบบจัดหนักมากมายขนาดนี้เพราะเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นหากจำกันได้นะครับตอนที่เก็บข้าวของย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับแมนซิตี้ด้วยค่าตัวห้าสิบล้านหลังจากนั้นพี่แกก็ถูกสาวกลิเวอร์พูลนะครับด่าแบบไม่เผาผีว่าไอ้พวกหน้าเงินถึงขั้นที่มาเยือนแอนฟิลด์เมื่อไหร่จะถูกต้อนรับด้วยเสียงโห่แต่ทว่าสเตอร์ลิงก็รับมือได้จนกลายเป็นความเคยชินและมันก็ทำให้เห็นว่าเขาย้ายไปแมนซิตี้ไม่ใช่เพราะเงินแต่เพราะเพื่อความสำเร็จจริงๆประเด็นต่อมานะครับสเตอร์ลิงถูกวิจารณ์เรื่องความเฉียบคมเพราะมีแท็กติกที่เป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือใหญ่แมนซิตี้เลือกใช้สเตอร์ลิงนะครับเป็นเหมือนนักเตะคนสำคัญที่จะช่วยทำประตูช่วยแบ่งเบาภาระพวกกองหน้าแต่หลายๆครั้งนะครับเขาก็ขาดความเฉียบคมจะทำให้เรือใบสีฟ้าพลาดโอกาสผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วมา สองถึงสาม ปีก่อนซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับสเตอร์ลิงรู้ดีว่าเขาต้องพัฒนาเรื่องการจบสกอร์จนสามารถยิงในพรีเมียร์ลีกได้แต่รับ ยี่สิบ เม็ดในหนึ่งซีซั่นมาแล้วรางวัลส่วนตัวอย่างนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวพี่แกก็คว้ามาแล้วดังนั้นนะครับจากผู้ชายที่ผ่านน้ำผ่านอะไรมามากมายการได้โดนด่าอาจจะเป็นเหมือนแรงกระตุ้นที่ทำให้สเตอร์ลิงนะครับคิดพัฒนาตัวเองให้ดีมากขึ้นเหมือนอย่างยูโร สองพันยี่สิบ หนนี้เพราะต่อให้สเตอร์ลิงจะถูกวิจารณ์ถูกด่ามากมายแต่พี่แกยิงไปแล้วสามเม็ดและก็ทำให้อังกฤษนะครับมีลุ้นผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศหากไม่มีสเตอร์ลิงอังกฤษไม่มีทางมาถึงจุดนี้ได้ซึ่งก็ต้องบอกแหละครับว่าทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบ ราฮีมสเตอร์ลิงตกเป็นขี้ปากของชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นไอ้ขี้เลี้ยงหวงบอลไม่ยอมส่งให้ใครจนทำเสียไปเองหรือแม้กระทั่งลูกรักเนื่องจากถูกส่งลงสนามทุกนัดทั้งๆที่แม่งก็โชว์ฟอร์มได้อย่างขัดใจคนดูจนเป็นที่มาของวลีที่ว่าเล่นดีนั่งพักลูกรักจับลงอย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าราฮีมสเตอร์ลิงจะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าขัดใจจนแฟนบอลด่าเละเทะแต่ดังนั้นนะครับเพื่อนดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งเพราะจากผลงานที่แกยิงได้สามประตูต้องบอกว่าเพื่อนปั้นมาให้ล้วนๆนัดล่าสุดที่อังกฤษตบเยอรมันไป สองศูนย์ ก็ต้องชมการต่อบอลของทีมชาติอังกฤษที่ประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมจากแฮร์รี่เคนจ่ายไปให้กรีลิชออกบอลไปด้านซ้ายให้ลุคชอปาดเข้ามาหน้าปากประตูและก็เป็นสเตอร์ลิงวิ่งเข้าซัดไปอีกครั้งซึ่งไอเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับบางทีสเตอร์ลิงอาจจะโชว์ฟอร์มไม่เข้าตาหรือขัดใจแฟนบอลแต่หากว่าเขายังทำประตูได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้เชื่อเถอะว่าสิ่งร้ายๆจะถูกลบเลือนหายไปอย่างรวดเร็วหลังจากนี้แน่แล้วคุณล่ะครับคิดว่าสุดท้ายอังกฤษจะไปถึงแชมป์ได้หรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ